ไงว่าเขาจะไปกับเราอะ
ทำให้ฉันฝันไปมากมา
นะ แต่คนข้างล่างนี้คือผู้ชายผู้หญิงที่จะไปด้วยนะ
ย ที่ยังยืนยันจะ รอต่อไป จะรออย่างนี้แหละ
มึงจะไปรอเขาทำไมเขาไม่เอามึงหรอกไอ้ชิบหาย
พวกมึงไม่รู้หรอก
อืม
หนูไงถึงได้พูดเนี่ย
ถ้ากูไม่มีเมียนะป่านนี้ไปกับกูนานแล้วเนี่ยเอ้ย
อืม
เขาบอกอยู่ การที่เป็นเจ้าของของใครอ่ะ คนนั้นต้องไม่มีลูกมีเมีย
แต่เขามีพวกอยู่แล้วไง
ก็เรื่องของมันกูไม่คุยกูไม่ใช่หมายถึงคนนั้นไอ้สัตว์
เออ
มึงก็รู้นะพวกเขาคือใครอ่ะ
เรื่องของเขาเหอะผัวมันระวังเหอะ
อื้อหือนักเลงจริงๆ
ระวังเป็นไข้โป้งแล้วกันบอกแค่นั้นแหละ
เฮ้ยแต่
แถวบ้านกลัวโดนไปนานแล้วอย่างเงี้ย
เออ แต่เขาบอกไม่นักเลงนะแต่ให้เพื่อนอะจองบ้านเลยนะ
ไม่รู้แหละ
เดี๋ยวบ้านเต็มนะ
เรื่องมัน ระวังเถอะ ไปนู่นเนี่ยไปล้างรถก็ได้เดี๋ยวกูรอยาให้ ของคุณนี้ด้วย